สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมานำเสนอ หุ่นชุดผ้าเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง อันนี้ประกอบเสร็จแล้วตามที่เคยได้กล่าวไว้ มีความสวยงามมากนะครับ เหมือนจริงครับ ไม่ว่าจะหน้าตาหุ่น อุปกรณ์ต่างๆ ด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ เหมือนจริง นะฮะ แต่เราก็ ดูนะครับว่ามีหลายค่ายที่ทำออกมานะฮะ ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า กระเป๋า ปืน ค่อนข้างสมจริงนะครับ ไม่ว่าหน้าตานะครับ เหมือนในเกมฮะ ส่วน Ada นี่ ผมจะใช้ของตัวรีเมคนะครับ ภาค2รีเมคครับ อย่าลืมครับ ถูกใจ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ